จากโศกนาฏกรรมแห่งความงดงาม ของพระนางเมดูซ่า หญิงสาวผู้น่าสงสาร ที่ถูกคำสาปของอาเทนา ราชินีแห่งโพไซดอน ให้มีรูปโฉมอัปลักษณ์และมีศีรษะเป็นงู มีดวงตาแห่งความอาฆาตแค้น หากผู้ใดพลาดมอง จะต้องคำสาปกลายเป็นหินตลอดกาล เรื่องราวของพระนางเมดูซ่าจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่าน รับชมการเชียร์ ของผู้นำเชียร์คณะสีเขียวมรกต ได้ณบัดนี้
Energy Energy ลูก Energy Energy เด็ดอีกแล้วเด็ดอีก เก็บมือนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกห้าหกเจ็ดแปด
เรื่องราวของเมดูซ่า สตรีผู้น่าสงสาร ผู้ต้องคำสาปของราชินีอาเทนา ถึงแม้ ประถมบทของความตายของนางนั้น จะเกิดขึ้นจากความเห็นแก่ตัว ของเทพเจ้าโพไซดอนก็ตาม หากแต่ในยุคสมัย ที่บุรุษมีอำนาจเหนือสตรีนั้น ความตาย จึงเป็นบทสรุปของตำนานนี้ พวกเรา ผู้นำเชียร์คณะสีเขียวมรกต จะขอเล่าขานตำนานของนางเมดูซ่า ด้วยความรัก และพลังความสามัคคีในหมู่คณะ สืบต่อไป สืบต่อไป
ห้าหกห้าหกเจ็ดแปด พวกเราผู้นำเชียร์คณะมรกตขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับกีฬาภายใน เพื่อสร้างความสามัคคีไม่ใช่ชิงเด็ดชิงดีแบบมีน้ำใจ พวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์คณะมรกตขอกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ